Lovely Roblox.
สวัสดีค่ะ ชาว Lovely Roblox เป็นอีกหนึ่ง map แนวยันเดเระนะคะ ชื่อว่า Academy High School ยันเดเระในคอมเนี่ยพี่ของงดก่อนหนึ่งสัปดาห์นะคะ เนื่องจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เป็นวันเดียวที่สามารถมีเวลาเล่นได้เนี่ยพี่ไมเกรนขึ้น
Oh no!
จะบอกว่าล็อบบี้ของ map นี้เนี่ยมันสามารถแต่งตัวได้แบบอิสระเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะเจอผู้เล่นคนอื่นๆแล้วนะคะอายาโนะเนี่ยยืนจ้องเราเลย สงสัยเขาอยากจะเล่นเรา แล้วเขาทำสวยอยู่นะคะแบบนี้คือสีสันของโรงเรียนเนี่ยมันค่อนข้างจะสบายตาเลยค่ะ นี่ไงนี่ไงชมรมผีสิง ฉันเจออาวุธสักที ก็ไม่รู้ค่ะว่ามันสามารถโจมตีใครได้หรือเปล่า เพราะว่าในแมปเนี่ยมันก็มีกันอยู่แค่นี้นะ หายไปไหนเราก็ไม่รู้ นี่นี่เจออีกชิ้นแล้วค่ะ คราวนี้เนี่ยเป็นมีดทำอาหาร สองสามคนเมื่อกี้ก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วค่ะ ก็เลยไม่มีหนูทดลองเลย ไปทัวร์กันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามหาห้องเรียนเราให้เจอก่อนนะ นี่ไงนี่ไงตรงไปต้องเจอแน่นอน นี่ไงคลาสสองทับหนึ่ง นึกว่าจะมีวาร์ปที่โต๊ะเรียน แต่ว่าไม่มีแฮะ โรงเรียนนี้เนี่ยสงสัยจะเป็นโรงเรียนร้างค่ะ ตอนนี้น่าจะมีแค่เราอยู่แค่คนเดียวนะ ก็ถือว่าพาทัวร์เดินทัวร์แล้วกันนะว่าเขาทำออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ห้องน้ำที่มีผีใช่ไหม อ่างล้างหน้าล้างมือเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่เลยทำคล้ายอยู่นะคะเนี่ย ขึ้นไปด้านบนมันก็จะเป็นดาดฟ้าแล้ว มันก็จะเป็นแมปแนว roleplay เนอะเนื่องจากมันสามารถแต่งตัวสวมบทบาทได้ค่ะ ก็เห็นใน Roblox ขึ้นแนะนำมาเป็นดอกเห็ดเลยค่ะ map แนวยันเดเรเนี่ย ใครชอบ map ไหนก็ลองไปหาเล่นดูนะคะ มาเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการไปดูโซนด้านนอกแถวแถวสระว่ายน้ำแล้วกันค่ะ ความคืบหน้าของช่องนี้นะคะ ชั่วโมงขึ้นช้าแต่ขึ้นนะ ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ถ้าน้องๆอยากมีส่วนช่วยดันช่องพี่เนี่ยก็กดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไปนะคะ ก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลย แล้วเจอกันใหม่นะคะวัยรุ่น